นึกภาพดูสิครับว่าโลกของเราได้เข้าสู่ยุคใหม่ ที่พลังงานสะอาดกำลังครอบงำตลาดพลังงานแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในปี 2025 พลังงานแสงอาทิตย์ได้แซงหน้าถ่านหิน ในการผลิตไฟฟ้าเป็นครั้งแรก และที่สำคัญกว่านั้น คือมันผลิตได้มากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกเสียอีกแต่เรื่องราวนี้ยังมีมุมมองที่แตกต่างกันมากมาย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป มาดูกันว่าทำไมพลังงานแสงอาทิตย์ถึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด และโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบ้าง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้น ผมจะอธิบายแบบทีละขั้นตอนนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์คือการเปลี่ยนแสงแดด ให้เป็นไฟฟ้าโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สะอาด และไม่ก่อมลพิษต่างจากถ่านหินที่เผาไหม้แล้วปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในปี 2025 นี้เองที่พลังงานหมุนเวียนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์ และลมได้ผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าถ่านหินเป็นครั้งแรกและยังเกินกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกอีกด้วยนี่ไม่ใช่แค่สถิติธรรมดาแต่เป็นสัญญาณว่าพลังงานสะอาดกำลังกลายเป็นทางเลือกหลักแล้ว ลองดูข้อมูลจากรายงานของ Ember สถาบันวิจัยด้านพลังงาน ที่น่าเชื่อถือกันเถอะครับในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วโลกเติบโตสูงสุด เป็นประวัติการณ์ถึง 31% ขณะที่พลังงานลมเติบโต 7.7% รวมกันแล้วทั้งสองอย่างผลิตไฟฟ้าได้มากกว่า 400 เทราวัตต์ชั่วโมง ซึ่งมากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเลยทีเดียว ต้นทุนที่ลดลงอย่างรวดเร็วของพลังงานแสงอาทิตย์จนถูกกว่าถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้การเติบโตนี้เกิดขึ้นได้อย่างก้าวกระโดด มันกอซาตาวิอาโตรโมติก้านักวิเคราะห์ไฟฟ้าอาวุโสของเอมเบอร์และหัวหน้าทีมวิจัยได้กล่าวว่า นั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถรักษาระดับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกไว้ได้ ซึ่งหมายถึงแม้ว่าความต้องการไฟฟ้าจะพุ่งสูงขึ้น จากเศรษฐกิจที่เติบโตรถยนต์ไฟฟ้า และศูนย์ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นประชากรที่ขยายตัวในประเทศกำลังพัฒนาและอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ต้องใช้เครื่องปรับอากาศมากขึ้น แต่พลังงานหมุนเวียนก็ยังสามารถตอบสนองได้ โดยรวมถึงพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานชีวมวล และพลังงานความร้อนใต้พิภพ ที่น่าสนใจคือการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิล โดยรวมลดลงเล็กน้อยน้อยกว่า 1% เธอกล่าวต่อว่า การลดลงโดยรวมของเชื้อเพลิงฟอสซิลอาจเล็กน้อย แต่มีความสำคัญนี่คือจุดเปลี่ยนที่เราเห็นการปล่อยมลพิษ เริ่มคงที่ ซึ่งช่วยให้โลกลดการพึ่งพาแหล่งพลังงานที่ก่อมลพิษได้แม้ว่าความต้องการจะเพิ่มขึ้นก็ตาม เอมเบอร์ได้วิเคราะห์ข้อมูลรายเดือนจาก 88 ประเทศที่ครอบคลุมความต้องการไฟฟ้าส่วนใหญ่ของโลก เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ และอาจมีข้อโต้แย้ง ในขณะที่โลกโดยรวมกำลังก้าวไปข้างหน้าจีน และอินเดียกลับนำหน้าในการเติบโตของพลังงานสะอาด ในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2025 จีน เพิ่มพลังงานแสงอาทิตย์ และลมมากกว่าส่วนอื่นของโลกรวมกันส่งผลให้การเติบโตของพลังงานหมุนเวียนในจีนแซงหน้าความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นและช่วยลดการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลลง 2% อินเดียก็เช่นกันภาคพลังงานแสงอาทิตย์แล และลมเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งสูงกว่าความต้องการที่เพิ่มขึ้นทำให้การผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลลดลงด้วย แต่สำหรับสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปเรื่องกลับกัน ความต้องการพลังงานมีมากกว่ากำลังการผลิตพลังงานสะอาดส่งผลให้การผลิตถ่านหินและก๊าซเพิ่มขึ้น และการปล่อยมลพิษจากเชื้อเพลิงฟอสซิลก็สูงขึ้น ตามไปด้วยนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม เพราะตลาดพลังงานสะอาดของสหรัฐกำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ จากนโยบายของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่เปลี่ยน จากการสนับสนุน พลังงานหมุนเวียนไปสู่การส่งเสริมถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ รัฐบาลได้ยุติการให้ทุนสนับสนุนโครงการพลังงานสะอาดในยุคของไบเดนยกเลิกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ และระงับการพัฒนาพลังงานลมรวม ถึงยกเลิกอนุมัติการผ่อนปรนกฎระเบียบ 2 ปีให้กับโรงไฟฟ้าถ่านหินและอุตสาหกรรมก่อมลพิษอื่นๆ และยังทุ่มเงินหลายล้านดอลลาร์ให้กับโรงไฟฟ้าถ่านหินเหล่านี้ด้วยในสุนทรพจน์ต่อสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาติ เมื่อเดือนที่แล้ว ทรัมป์ยังโจมตีพลังงานหมุนเวียน และตั้งคำถามถึงความถูกต้องของแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญอย่างไมเคิล เจอราร์ดผู้ก่อตั้ง และผู้อำนวยการศูนย์กฎหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซาบินมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายงานนี้ได้เตือนว่าความพยายามของทรัมป์ในการสกัดกั้นพลังงานสะอาดจะส่งผลกระทบในระยะยาว รัฐบาลกลางกำลังสนับสนุนปัญญาประดิษฐ์อย่างมาก ซึ่งจะเพิ่มความต้องการใช้ไฟฟ้าอย่างมหาศาล และพวกเขาก็กำลังปิดแหล่งพลังงานใหม่ ที่มีราคาถูกที่สุดอย่างพลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งจะนำไปสู่ช่องว่างระหว่างอุปสงค์และอุปทาน เขากล่าว สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA ก็ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของพลังงานหมุนเวียน ในสหรัฐลงครึ่งหนึ่งในทศวรรษนี้จากเดิมคาดว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตใหม่ 500 กิกะวัตต์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ และลมภายในปี 2030 เหลือเพียง 250 กิกะวัตต์ ขณะที่การส่งออกเทคโนโลยีสะอาดของจีนพุ่งสูงขึ้น สหรัฐกลับมุ่งเน้นส่งเสริมให้โลกซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมากขึ้นในเดือนสิงหาคม 2025 การส่งออกเทคโนโลยีสะอาดของจีนทำสถิติสูงสุดที่ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 26% และแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น 2.3% รวมกันแล้วมูลค่ามากกว่าการส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ 2 เท่า แต่แม้จะมีความแตกต่างเหล่านี้อแมนดา สมิธนักวิทยาศาสตร์อาวุโส จากองค์กรวิจัย Project Drawdown ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายงานก็ยังเชื่อมั่นว่าพลังงานหมุนเวียนยังมีโอกาสที่จะเข้ามาแทนที่เชื้อเพลิงฟอสซิลได้แม้ว่าจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นบ้าง และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจมีข้อโต้แย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่าการพึ่งพาพลังงานหมุนเวียน ไม่ได้ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างแท้จริง แต่รายงานนี้แสดงให้เห็นถึงก้าวสำคัญในทางตรงกันข้าม เอมเบอร์เรียกช่วงเวลานี้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญ มันกอซาตาวิอาโตรสโมติก้ากล่าวว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่พลังงานสะอาดกำลังก้าวทันกับการเติบโตของความต้องการ ปัจจุบันพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าใหม่ที่ใหญ่ที่สุดของโลกติดต่อกัน 3 ปีแล้ว และสามารถตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นถึง 83% เลยทีเดียว การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ส่วนใหญ่ ราว 58% อยู่ในประเทศที่มีรายได้น้อย ซึ่งหลายประเทศเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทั้งหมดนี้เพราะต้นทุนค่าไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉลี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันมีราคาต่ำกว่า 20 ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ชั่วโมงในหลายภูมิภาคจนถูกกว่าถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติเกือบทุกที่จากนวัตกรรมวัสดุใหม่ การผลิตแบบอัตโนมัติ และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ที่ช่วยลดต้นทุนได้มาก ในปัจจุบันโซลาร์เซลล์พัฒนาไปมาก จนสามารถจับแสงอาทิตย์ได้มากขึ้นบางแบบ 2 ด้านใช้ทั้ง 2 ด้านทำให้กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากพื้นที่เดียว การประชาชนเห็นผลได้ชัดเจนว่าพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยประหยัดค่าไฟได้มาก และเป็นครั้งแรกที่มันสามารถแข่งขันได้ โดยไม่ต้องได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนับตั้งแต่ปี 1975 ราคา พลังงานแสงอาทิตย์ลดลงถึง 99.9% และปัจจุบันถูกมาก จนสามารถเปิดตลาดพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในประเทศได้ภายในปีเดียว โดยเฉพาะในประเทศที่ไฟฟ้าจากโครงข่ายมีราคาแพงและไม่เสถียร ตัวอย่างเช่นปากีสถานนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตได้ 17 กิกะวัตต์ในปี 2024 เพิ่มขึ้น 2 เท่าจากปีก่อน และเทียบเท่ากับประมาณ 1 ใน 3 ของกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศแอฟริกาก็เช่นการพลังงานแสงอาทิตย์เติบโตอย่างรวดเร็วนำเข้าแผงเพิ่มขึ้น 60% ต่อปีแอฟริกาใต้ ซึ่งใช้ถ่านหินเป็นหลักเป็นผู้นำขณะที่ไนจีเรียแซงหน้าอียิปต์ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ด้วยกำลังการผลิต 1.7 กิกะวัตต์ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการไฟฟ้าของครัวเรือนราว 1.8 ล้านหลังคาเรือนในยุโรป ประเทศเล็กๆ ในแอฟริกาบางแห่งเติบโตเร็วยิ่งกว่าเช่น แอลจีเรียนำเข้าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 33 เท่าแซมเบีย 8 เท่าและบอตสวานา 7 เท่า ประเทศในเขตพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงเอเชียแอฟริกาและลาตินอเมริกาส่วนใหญ่ ต้องการไฟฟ้าปริมาณมากสำหรับเครื่องปรับอากาศกลางวัน และสามารถลดต้นทุนพลังงานได้แทบจะทันทีเมื่อใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ นอกจากนี้ต้นทุนของระบบกักเก็บพลังงานลดลงเกือบ 80% ตั้งแต่ปี 2018 ทำให้บ้านเรือนและอุตสาหกรรมสามารถซื้อมาใช้ได้จริง ปัจจุบันระบบเหล่านี้เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นแหล่งพลังงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่ใช่แค่ทางเลือกสำหรับเวลากลางวันเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีว่าทำไมพลังงานสะอาดถึงน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนคิดต่างกัน คุณคิดอย่างไรกับนโยบายของสหรัฐ ที่หันกลับไปสนับสนุนเชื้อเพลิงฟอสซิล มันจะเป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือไม่ และโลกจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรถ้าประเทศใหญ่ๆ ไม่เห็นด้วยกัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ และมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง